ตอนอยู่บ้านก็ไม่ค่อยจะพับผ้าห่มหรอกครับก็ขี้เกียจแต่พอมาอยู่ที่นี่ก็ จะต้องเก็บเต็นท์ทุกวันเลยครับก็ทำความสะอาดด้วยครับก็มีระเบียบขึ้นครับ การที่สามเณรมาบวชเนี่ยก็จะทำให้ครอบครัวของสามเณรและตัวสามเณรเอง ขึ้นสวรรค์ครับ แล้วก็ไม่ต้องไปตกอบายครับลองเถอะครับดีจริงครับ อยู่ไปวันแรกๆทุกคนก็ ร้องห่มร้องไห้อยากกลับบ้านครับ ผมก็เป็นอยู่นิดนึงครับ แต่พอมาอยู่วันหลังๆครับก็จะมีเพื่อน แล้วก็มี สิ่งอะไรให้ทำสนุกๆอีกเยอะครับ
สามเณรดี มีวินัยใฝ่ศึกษาคำสอนขององค์พระสัมมา รักและปกป้องพระพุทธศาสนา เทศนาแก้วกล้า เข้าถึงพระธรรมกายภายใน ใจใสมีเมตตา เป็นเนื้อนาบุญของโลก